ไม่ต้องเล็ง ไม่ต้องเล็ง ยิงก่อน ถามทีหลัง ถามทีหลัง
สุริยะคราพระสองเรื่องเราให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณ
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Dead Target นะครับผม แล้วก็คุณอยู่ในช่อง PT Show Channel นะครับ พอดีแนะนำสลับตัวกันนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค นะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้นั้นเราจะมาเจอกับซอมบี้ประเภทไหนบ้างนะครับ แล้วมันจะรุนแรงแค่ไหนนะครับ ใน part นี้นะครับ ผมได้ทำการอัปเกรดปืนใหม่นะครับ โดยการซื้อ skin ปืนใหม่นะครับ เป็น skin สีทองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลองมาเล่นกันนะครับในวันนี้ แล้วก็เราต้องอัปเกรดปืนให้แรงขึ้นด้วยนะครับ ใช้เงินหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหนึ่งแสนบาท ผมมีหนึ่งแสนเก้าอ่ะ ผมอัพไปเลยครั้งหนึ่ง โอเค อัพเรียบร้อย ตอนนี้ปืนลูกซองเราอยู่ที่ความแรงสิบสองดาวนะครับ จากนั้นก็ซื้อลูกกระสุนปืนก่อน เกมนี้ต้องซื้อลูกกระสุนด้วยนะครับ ลูกกระสุนหมดเดี๋ยวยิงไม่ได้ โอเค ซื้อสักสามร้อยน่าจะพอ เอาละทีนี้เราเลือกกันเลยว่าจะไปเล่นโหมดไหน เล่นอันนี้ดีกว่า ได้เงินเยอะดีครับ นี่ถ้าชนะได้ได้สองพันเลยนะ เอ่อ ระวังคำเตือนหมวกกับโล่นี่ครับ ถ้าชนะได้รับไปเลยสองพัน โอเค ไปเลยครับ เข้ามาในเกมแล้ว หลังจากที่เล่นมาหลาย อี พี เราก็เริ่มจะชำนาญขึ้นนะครับทุกคน ตอนนี้เริ่มโฟกัสได้ดีขึ้น มากๆแล้วล่ะ ตอนนี้ไม่ยั้ง ยิงไม่ยั้ง ยิงไม่ยั้ง อ่ะเดี๋ยว เนียนจังเลย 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 นี่ นี่ เนียนเหรอ ถือมาทำไมโล่อะ หืม เนียนนักเหรอ เนียนนักเหรอ หลังจากที่ อี พี แรกเราดูตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันแบบควบคุมด้วยมือซ้าย แต่กดยิงด้วยมือขวา ก็เลยเล่นงงๆนิดนึง แต่พอเล่นไปสักพักก็เริ่มชำนาญแล้วครับทุกคน เริ่มจะจับจังหวะได้ละ อี อืม อี อี ยิง ยิงเข้าไป ยิงแบบไม่ต้องเล็ง ไม่ต้องเล็ง ยิงก่อน ถามทีหลัง ถามทีหลัง กระสุนหมด เข้าเอาประชิดตัวเกินไป ชิดตัว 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 อืม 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 ตายยาก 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 โอ้ย เจ็บ เจ็บปวด นี่เลย หมดเดือนดาด ดาดเดือน ยิง อืม อืม เป็นไง แต่เลือดน้อยแล้วว่ะ โล โล อี พี โล อี พี แสดงว่าเหลือน้อยมาก แต่ไม่เป็นไรครับ หน้าด้านอยู่ได้ โอ้โห ไอ้ตำรวจตัวถึกมา ยิงใครก่อนดี ยิงอยู่ในระยะลูกซอง ระยะลูกซอง ระยะ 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 นี่ โอ้ย อือหือ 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 เข้ามาประชิด โอ้โห หมา เฮ้ย ลุมเหรอ ลุมเหรอ อืม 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 เกือบไปแล้ว เมื่อกี้เลือดหมดตัวเลยใช่ไหม ตายจริง ประมาทไปสักนิดนึง ประมาทไป ประมาทไป อืม ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปถึก ชิบหาย ถึกชิบหาย นี่ขนาดอัปเดตปืนมาแล้ว ยังจะถึกขนาดนี้ อะไรกันครับนี่ อะไรกันครับนี่ โอ้โห ถึกเหลือเกิน โหลด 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 โหลดเข้าไป โหลดเข้าไป โหลด โหลดเข้าไป โหลดเข้าไป มึงก็ตาย ตายได้แล้ว ตายได้แล้ว ยิงอยู่ขนาดนี้ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดเดินเข้ามาอีก ยังอีก ยังอีกเหรอ อืม เล็งหัว ขนาดเล็ง headshot เลยเนี่ย โอ้โห ไม่ตายวะ อะไรวะ อะไรวะ เล็ง headshot อยู่ไม่เห็นหรือไง เล็ง headshot อยู่ เล็ง headshot อยู่ เล็ง headshot เล็ง headshot อืม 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 โอ้โห เรียบร้อย ภารกิจปลดล็อกตายเหี่ยวสองเนี่ยครับ โอ้ยาก ยิงเข้ายากมาก มาครับ มายังหมด ตอบมาเลยแล้วกัน มากับลูกซองเหมือนเดิม อี พี นี้ลูกซองทั้ง อี พี อะบอกเลย อืม มา มา มาเลย มาเลย อืม ยิง ยิงเข้าไป reload รอเลยระหว่างวิ่ง ระหว่างรอเกิด มา พร้อมแล้วยิงก่อน ถึกใช้ได้นะ ถึกใช้ได้นะ ระยะประชิดนี่ ระยะเผาขน เขาเรียกระยะเผาขน ยิงมันต้องล้ม มันต้องล้มอยู่แล้ว นี่ เดินมาใกล้ๆ มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ มาใกล้ๆดิ มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ เดี๋ยวมีตัวคาน อย่าคิดว่าไม่เห็น นี่ เข้ามาดิครับ โหลดแป๊บ โหลดแป๊บ ใกล้ไปแล้ว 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 อืม สิบสองนัด เก็บไว้ก่อน easy มาก ได้ตังค์ไปซื้อปืนใหม่ ผมว่า อี พี นี้เราต้องเก็บเงินให้พอ อี พี หน้าจะได้ซื้อปืนใหม่ได้ครับ นะ อี พี หน้าเราก็ต้องเล่น เล่นปืนใหม่อีกทีหนึ่ง อันนี้ อันนี้ มันพังได้เหรอ พังได้จริงหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ พังได้จริงด้วยเว้ย ก็ดูอยู่ตั้งนานว่าจะพังได้หรือเปล่า อืม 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 รอดูอยู่ตั้งนาน ทำให้เสียเวลาจังเลยนะพวกนายนะ นายนี่มันกระจอกซะสิ้นดี โอ้วิ่งเลยอ่ะ วิ่งเหรอ วิ่งเหรอ อืม นี่เป็นซอมบี้ วิ่งได้ไง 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 ต้องเชื่องช้าดิ ต้องเชื่องช้าดิ เชื่องช้าหน่อย เชื่องช้าหน่อย อย่าวิ่งดิ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห กระสุนหมดพอดี บ้าบอ เล็ง headshot นี่เนี่ย โอ้ย เล่นพิษ อืม โอ้โห มันเลอะหน้า เลอะหน้า เลอะหน้า แบบนี้มันเลอะ แบบนี้มันเลอะ อืม อืม โอ้ย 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 อืม มันเลอะหน้านะเว้ย ทำอย่างนี้ได้ยังไง ทำอย่างนี้ได้ยังไง มาดิครับ มาดิครับ มา มา เรียบร้อย เข้ามาเลยครับผม รอบนี้ ผมยังมั่นใจในความสามารถของศักยภาพของลูกซองผม ที่ผมอัปเกรดมาซะแพง แพงมากเลยนะปืนบอกนี้ เพราะฉะนั้นต้องคุ้มค่าที่เอาไปอัปเกรดมาหน่อยดี คุ้มค่าให้หน่อย คุ้มค่าหน่อย คุ้มค่าหน่อย คุ้มค่าเสียหน่อย ปืนกระบอกละหลักแสน บ้าบอ ของแพงขนาดนี้ โอ้หมามา หมามา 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 อืม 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 ผมว่าลูกซองต้องเล็งตัวนะ จะแม่นกว่า เพราะว่าเป็นลูกซอง เป็นการยิงแบบกระจายไง นะ ถ้ายิงตัวจะ จะโดนเยอะกว่า บางทีเราก็พยายามจะเล็ง head headshot มากเกินไป แต่ว่าลูกซองมันต้อง มันต้องเล็งตัวนะครับ เล็งตัวมันจะโดน โดน มันจะเจ็บหนักกว่า เนี่ย นะ พยายามเล็งตัวดีกว่า ถ้าเล่นปืนธรรมดาถึงเล็ง headshot อืม อ่า เล็งตัวแล้วกัน เล็งตัว เล็งเข้าไปที่ตัว เล็งตัว ทำไมอันนี้ถึก ถึกจังวะ ถึกเหรอ ถึกเหรอ เล็ง headshot โอ้โหย โดนจังๆ headshot ล้ม จบเกม ภารกิจสำเร็จ ปฏิบัติการสำเร็จ มีถังน้ำมันด้วยอยู่ข้างหน้า ต้องระวังดีๆ เดี๋ยวยิงโดน ผมเห็นอะไรวิ่งมาแต่ไกล ยิงตัดขาก่อน ตัดขาออกก่อน อย่าอยู่ใกล้ถังน้ำมัน เดี๋ยวมันระเบิด เดี๋ยวมันระเบิด ยิงหนึ่ง สอง สาม ว่าไง เงียบแหละ งั้นรีโหลดรอเลย ปั๊บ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  อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง ค่อยๆเดิน เดี๋ยวหกล้ม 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 ยิงถัง ไม่ทัน จังหวะที่มาเยอะๆนี่ยิงถังน้ำมันเลย บึ้ม เรียบร้อย อืม ตัดขาออก ตายใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย แถมให้ด้วยฟรีๆนัดหนึ่ง อย่าวิ่งนะ อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เล็งหัวเลย เล็งหัว เล็งหัว ขาดไหม โอเค ขาดอยู่ ใช้ได้ มาเลย สิบสี่ นัด พร้อมถวาย โอ้โห โอ้โห โดดลงมาอย่างนี้เลยเหรอ ได้ครับ ได้ครับ จัดให้ จัดให้ครับ เออ อืม อืม ไป อืม ใครเร็วกว่ากัน ใครเร็วกว่ากัน แต่ลูกกระสุนจะหมด หนึ่งนัด ศูนย์ หมด เปลี่ยน สลับ นั่นแหละ นั่นแหละ ต้องสเต็ปนี้ อืม อ่า เอาหมดชิบหาย เดี๋ยว เดี๋ยว อืม เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เติม ค่อยๆคานมานะ ใจเย็น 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 คานมา นี่ ส่งเคราะห์ให้ โอ้โห นี่ลงทุนสุดๆ ทุ่มทุนสร้าง เพื่อตัวตัวเดียว ปฏิบัติการสำเร็จ เอาละต่อไปจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะครับ คือผมเห็นอะไรสะดุดตานิดหนึ่งก็คือโหมด test ปืนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นโหมด test ปืนดูนะครับ ถ้าชนะได้จะให้หกร้อยบาท เป็นโหมดทดลองใช้ปืนนะครับ เขาจะให้ลองให้ผมลองปืน เอฟ เอ็น พี เก้าสิบ นะครับ ให้ผมเอา พี เก้าสิบ มาลองเล่นดู ได้ เดี๋ยวผมจัดให้ ถ้าดีเดี๋ยวรอบหน้าผมซื้อ พี เก้าสิบ ก็ได้อะ มาขอลอง test ก่อนมา อ่ะ ผมจะเอา พี เก้าสิบ มาลอง test ครับ อี พี นี้ อุ้ย อือหือ โป๊ะ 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 ตึ๊ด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  อืม โอเคว่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ โป๊ะ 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 อืม เล็งหัว เล็ง headshot อย่างเดียว มาดิ เอ๊ะ เดี๋ยว ชักกระตุก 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 ไม่ตายอ่ะ เดี๋ยวซ้ำให้ ตายไหม ไม่ตายยังชักกระตุก ชักกระตุก ชักกระตุก อ่า โอเค อี อืม นี่ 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 เล็ง headshot อย่างเดียว ยืนดาหน้ากันเข้ามา เดี๋ยวจะ headshot ให้ เออ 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 มา อืม อืม มา ไอ้พวกพิษ นี่ เอ้ย ตัดขา ตัดขา เล็ง headshot มา ไอ้ตัวพิษ จะเล็ง headshot แกคือตัวสุดท้ายสินะ มาให้ headshot ซะดีๆ เรียบร้อย ก็ปืนที่แรง ก็เป็นปืนที่แรงจริงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเราซื้อมาจะเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า นะ หรือว่ามันแค่โฆษณาให้เราซื้อ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเราซื้อแล้วจะแรงอย่างนี้จริงหรือเปล่า นี่ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาลองตัดสินดู เดี๋ยว อี พี หน้าผมยอมให้ก็ได้อะ เดี๋ยว อี พี หน้าผมเล่น พี เก้าสิบ เลยแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ เดี๋ยว อี พี หน้าจะเล่น พี เก้าสิบ ให้ดูนะครับ โอเค ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวครับผม บายครับ